ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการ การประเมินสัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนบ้านกะวัน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่ง ด้วยความยินดียิ่งค่ะ ประวัติผู้ขอรับการประเมิน นายทัพเทพพิทักษ์ไหมทอง ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า อายุ สี่สิบสาม ปี ภูมิลำเนา อยู่ที่บ้านเลขที่ ห้าสิบสองทับสองเจ็ด หมู่หนึ่ง ตำบลดูน อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษ สถานภาพ สมรส ประวัติด้านการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จากโรงเรียนกันทรารมย์วิทยาคม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จากโรงเรียนกันทรารมย์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จากโรงเรียนกันทรารมย์ ระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต วิชาเอก เทคโนโลยีและนวัตกรรมทางการศึกษา จากสถาบันราชภัฏบุรีรัมย์ ประกาศนียบัตรบัณฑิต สาขาวิชา การบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม เมื่อวันที่ ห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ที่โรงเรียนบ้านนามน อำเภอเวียงแหง จังหวัดเชียงใหม่ สังกัดสำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดเชียงใหม่ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา เมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ โรงเรียนบ้านกะวัน อำเภอน้ำเกลี้ยง จังหวัดศรีสะเกษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่ง รวมระยะเวลาอายุราชการจนถึงปัจจุบัน เป็นเวลา สิบเก้า ปี โรงเรียนบ้านกะวัน เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ประจำหมู่บ้านกะวัน ตั้งอยู่บ้านเลขที่สอง หมู่แปด ตำบลตองปิด อำเภอน้ำเกลี้ยง จังหวัดศรีสะเกษ เปิดทำการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีเขตพื้นที่บริการสามหมู่บ้าน คือ บ้านกะวัน บ้านบาก และบ้านงิ้ว ปัจจุบันได้รับการบริหารจัดการศึกษาโดย นายทัพเทพพิทักษ์ไหมทอง ตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ และมีคณะกรรมการสถานศึกษาจำนวน เก้า คน นำโดยนายหนูอัมพร เป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษาและคณะ โรงเรียนบ้านกะวัน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน หก คน ดังนี้ หนึ่ง นายทัพเทพพิทักษ์ไหมทอง ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ สอง นางวัชรีศรีคราม ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติหน้าที่สอน ระดับชั้นอนุบาล รับผิดชอบหัวหน้างานการเงิน สาม นางจิรัชยาหงจันทร์ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติหน้าที่สอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง และชั้นประถมศึกษาปีที่สอง รับผิดชอบหัวหน้างานวิชาการ สี่ นางสาวพรณภามารยาท ตำแหน่งครูผู้ช่วย ปฏิบัติหน้าที่สอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก รับผิดชอบหัวหน้างานพัสดุ และบริหารงานทั่วไป ห้า นางสาวอรพินนันทเสน ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการโรงเรียน ปฏิบัติหน้าที่สอน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า หก นางสาวณัฐิยาพรหมแสง ตำแหน่งครูอัตราจ้าง ปฏิบัติหน้าที่สอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม และประถมศึกษาปีที่สี่ รับผิดชอบงานอาหารกลางวัน ข้อมูลนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ วันที่ สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ระดับปฐมวัย อนุบาลหนึ่งถึงอนุบาลสาม จำนวน สิบห้า คน จำแนกเป็นชาย แปด คน หญิง เจ็ด คน ระดับชั้นประถมศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก จำนวน สี่สิบเอ็ด คน จำแนกเป็นชาย ยี่สิบห้า คน หญิง สิบหก คน การปฏิบัติหน้าที่ผู้บริหารสถานศึกษา ในระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมา ของโรงเรียนบ้านกะวัน ตามกรอบการประเมินสัมฤทธิ์ผล การปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา สังกัด สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในระยะเวลาหนึ่งปี ตามตัวชี้วัดทั้งหมด สิบ ตัวชี้วัด ดังนี้ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง ความสามารถในการอ่านการเขียน และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทย โรงเรียนมีการส่งเสริมสนับสนุนในการสร้างความตระหนักและให้ความรู้แก่ครู นำความรู้สู่การปฏิบัติ สนับสนุนให้มีการจัดทำสื่อหรือนวัตกรรม มีการวางแผนนิเทศและติดตาม รายงานผล และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่สอง ผลงาน หรือรางวัลที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนมีส่วนร่วมในการส่งเสริม จัดทำแผนหลากหลายภาคส่วน มีแผนปฏิบัติงาน ดำเนินการตามแผนอย่างมีประสิทธิภาพ มีการกำกับติดตาม ตรวจสอบ และรายงานผลการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง ให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้มีผลงานเป็นแบบอย่าง และได้รับการยอมรับ ยกย่อง ได้รับรางวัลจากระดับต่างๆ ตัวชี้วัดที่สาม ผลการเรียนรู้เฉลี่ย ห้ากลุ่มสาระการเรียนรู้หลัก โรงเรียนจัดทำแผน และปฏิบัติตามแผนการพัฒนาคุณภาพ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน จัดทำฐานข้อมูล และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ของผู้เรียนเป็นรายบุคคล มีการพัฒนาครูด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ตามความเหมาะสม และสอดคล้องกับความต้องการ พัฒนานักเรียนด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ตามความเหมาะสม และสอดคล้องกับความต้องการ จัดให้มีแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสม และเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดให้มีการทดสอบ และประเมินผลการเรียนรู้ด้วยเครื่องมือที่มีมาตรฐาน ด้วยวิธีและรูปแบบที่หลากหลาย จัดให้มีระบบนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงานที่ชัดเจน ตัวชี้วัดที่สี่ การบริหารงบประมาณ และการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย ภาคประชาสังคม มาใช้เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา โรงเรียนมีการบริหารงานตามแผนปฏิบัติการ ปฏิบัติตามแผนการบริหารจัดการงบประมาณ ที่มีอย่างมีประสิทธิภาพ เกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา จัดทำรายงานทางการเงินของสถานศึกษา ดำเนินการตามระเบียบพัสดุ และการดำเนินการตรวจสอบภายในสถานศึกษา มีการระดมทรัพยากร และลงทุนเพื่อการศึกษาจากหน่วยงานต่างๆ ตัวชี้วัดที่ ห้า การส่งเสริมให้ครูและบุคลากร ได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ โรงเรียนมีแผนงานโครงการ และกิจกรรมที่ส่งเสริม สนับสนุนพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้วยวิธีการที่หลากหลาย สอดคล้องกับความต้องการจำเป็น มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ติดตาม ประเมินผลการพัฒนา และนำความรู้มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน พร้อมปฏิบัติหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวชี้วัดที่ หก การบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล โรงเรียนมีแผนงานโครงการ และกิจกรรมที่ส่งเสริมสนับสนุน ให้ความรู้เกี่ยวกับระเบียบ กฎหมาย วินัยจรรยาบรรณ ในการปฏิบัติงาน และป้องกันการกระทำผิดวินัย ด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ประพฤติตน ปฏิบัติตน เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับครู และบุคลากรทางการศึกษา มีการควบคุม กำกับการปฏิบัติงาน ยกย่องเชิดชูเกียรติ ให้ผู้ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ยึดหลักธรรมาภิบาล มีศีลธรรม คุณธรรม จริยธรรม และความถูกต้องชอบธรรมใดๆทั้งปวง ตัวชี้วัดที่ เจ็ด การมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน โรงเรียนมีการประชุมวางแผนโครงการ กิจกรรม ที่ปฏิบัติร่วมกัน ผู้ปกครองและชุมชนอย่างเป็นรูปธรรม โดยมีผู้อำนวยการสถานศึกษา เป็นผู้นำในการทำงานเชิงรุก ร่วมกับชุมชนอย่างต่อเนื่อง ทำให้ได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองและชุมชน ในการพัฒนาสถานศึกษา มีส่วนร่วมในการส่งเสริมการเรียนรู้ ของผู้เรียนตามศักยภาพ ด้วยความเต็มใจอย่างยิ่ง และมีการรายงานผลการดำเนินงาน ต่อผู้เกี่ยวข้องอยู่เสมอ ตัวชี้วัดที่ แปด อัตราการเกณฑ์เด็กเข้าเรียน หรือการรับนักเรียนตามแผนการรับนักเรียน โรงเรียนมีการกำหนดผู้รับผิดชอบและจัดทำแผนการรับนักเรียน โดยมีข้อมูลนักเรียนในวัยเรียนที่เป็นปัจจุบัน มีการปฏิบัติตามแผนอย่างจริงจัง ทำงานเชิงรุก ประชาสัมพันธ์การรับนักเรียน ติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการรับนักเรียนอย่างเป็นระบบ ตัวชี้วัดที่ เก้า อัตราการศึกษาต่อของนักเรียน โรงเรียนมีแผนงาน โครงการส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาต่อของนักเรียน มีคณะกรรมการดำเนินงาน และผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจน มีการวางแผนและดำเนินงานอย่างเป็นระบบ มีการจัดกิจกรรม ให้ความรู้ สร้างแรงจูงใจในการศึกษาต่ออย่างหลากหลาย มีการสรุปผลการดำเนินงาน ให้หน่วยงานต้นสังกัด และให้ผู้เกี่ยวข้องได้ทราบ มีร่องรอยหลักฐานชัดเจน สามารถตรวจสอบได้ ตัวชี้วัดที่ สิบ ผลการดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนมีการวางแผน และกระบวนการทำงานที่เหมาะสม สอดคล้องกับการปฏิบัติงานในหน้าที่ มีผลงานที่แสดงให้เห็นถึงความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และสะท้อนภาวะผู้นำ ดังนี้ การดำเนินงานของโรงเรียนบ้านกะวัน ได้มีการขับเคลื่อนงาน ตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่เกี่ยวข้องกับการบริหารสถานศึกษา โดยเฉพาะการปฏิบัติตามคำสั่งกระทรวงศึกษาธิการ เรื่องนโยบายที่เป็นจุดเน้นพิเศษ ในการตรวจราชการของกระทรวงศึกษาธิการ และคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดังนี้ หนึ่ง การขับเคลื่อนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปสู่สถานศึกษา โดยโรงเรียนมีการขยายผลหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปสู่ผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน ได้มีความรู้ความเข้าใจ และปฏิบัติตนตามหลักคุณธรรม และหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่การเรียนการสอน การบริหารจัดการในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพ สอง การขับเคลื่อนนโยบาย การบริหารจัดการขยะ โรงเรียนดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายการบริหารจัดการขยะ สู่การจัดการเรียนการสอนอย่างมีประสิทธิภาพ โดยจัดกิจกรรมการเรียนรู้อย่างหลากหลาย เพื่อส่งเสริมการบริหารจัดการขยะอย่างถูกต้อง เพื่อปลูกฝังระเบียบวินัย และสร้างคุณภาพสิ่งแวดล้อมที่ดีให้แก่โรงเรียน สาม การขับเคลื่อนนโยบายโรงเรียนคุณธรรม โรงเรียนกำหนดแผนงานโรงเรียนคุณธรรม เด็กคิด เด็กทำ เด็กนำเสนอ ขับเคลื่อนแผนงานคุณธรรมโดยจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีเป้าหมายการพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดี มีคุณธรรม รับผิดชอบดี มีวินัย ใจซื่อสัตย์ มีจิตสาธารณะ เพื่อส่งเสริมและพัฒนาให้นักเรียนใช้ชีวิตในสังคมอย่างมีความสุข สี่ การขับเคลื่อนนโยบาย การเรียนภาษาไทย เน้นเพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการเรียนรู้วิชาอื่น ส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้ การเรียนรู้ภาษาไทย การใช้ภาษาไทยเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้วิชาอื่น อย่างมีประสิทธิภาพ ห้า การขับเคลื่อนนโยบาย การเรียนภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร การยกระดับความรู้ภาษาอังกฤษ การจัดทำป้ายห้อง สถานที่ภายในโรงเรียน และสอนภาษาอังกฤษครบตรงตามหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ปรับปรุง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม หก การขับเคลื่อนนโยบาย การบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก โรงเรียนมีการดำเนินการระดมงบประมาณในการจ้างครูเพื่อลดปัญหาครูขาดแคลน และจัดการเรียนการสอนแบบคละชั้นอย่างมีประสิทธิภาพ เจ็ด การขับเคลื่อนนโยบาย การท่องจำในบทที่ควรจำ โรงเรียนมีการดำเนินการส่งเสริมให้นักเรียนมีการท่องจำในบทที่ควรจำ และนำไปฝึกคิด วิเคราะห์ เช่น การท่องบทอาขยาน ค่านิยม สิบสอง ประการ ท่องจำคำภาษาไทย สูตรคูณ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษวันละคำ เป็นต้น และ แปด ดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายอื่นๆที่เกี่ยวข้อง จากการดำเนินข้างต้น ส่งผลที่เกิดกับนักเรียน ครู ผู้บริหารสถานศึกษา และผู้รับบริการ ดังนี้ หนึ่ง ผลที่เกิดกับผู้เรียน จากการทดสอบระดับเขตในการประเมินการอ่านออกเขียนได้ของผู้เรียน ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก พบว่ามีผลอยู่ในระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเก้าจุดเจ็ดเจ็ด ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ระดับสถานศึกษา ห้า กลุ่มสาระการเรียนรู้ ในระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงห หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนแต่ละรายวิชาในระดับ สาม ขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดสองสี่ และนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวน สิบ คน มีอัตราการศึกษาต่อร้อยละ หนึ่งร้อย สอง ผลที่เกิดกับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในโรงเรียน ไม่มีข้อร้องเรียนจากผู้ปกครอง ชุมชน องค์กรภายนอกสถานศึกษา ในเรื่องการทุจริตต่อหน้าที่ข้าราชการ และความประพฤติโดยไม่ชอบของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา สาม โรงเรียนได้รับเกียรติบัตร โรงเรียนศีลห้า ตามรอยพ่ออย่างพอเพียง จากท่านสุเทพชิตยวงศ์ เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สี่ ผลที่เกิดกับผู้บริหารและสถานศึกษา การรับนักเรียนใหม่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เข้าเรียนในระดับอนุบาลจำนวน หก คน และเข้าศึกษาในระดับประถมศึกษาปีที่หนึ่งจำนวน ห้า คน ทางโรงเรียนได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ รวมทั้งชุมชน ผู้ปกครองนักเรียน ทำให้เกิดการพัฒนาดังนี้ หนึ่ง การต่อเติมกันสาดอาคารเรียนประถมศึกษา โดยได้รับงบประมาณบริจาค เพื่อต่อเติมกันสาดอาคารเรียนประถมศึกษา สามารถแก้ไขปัญหาฝนสาดเข้าห้องเรียนเป็นประจำ พื้นนองไปด้วยน้ำฝนเวลาฝนตก ทำให้นักเรียนปฏิบัติกิจกรรมการเรียนรู้อย่างมีความสุข สอง การพัฒนาห้องสุขาน่าใช้ โรงเรียนได้รับคำแนะนำสนับสนุนจากคณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน ผู้ปกครอง และนักเรียน ในการพัฒนาปรับปรุงห้องสุขาน่าใช้ ทำให้นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา มีสุขาที่สวยงาม สะอาด น่าใช้ยิ่งขึ้น สาม การพัฒนาห้องผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนได้รับคำแนะนำสนับสนุน จากคณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน ผู้ปกครอง และนักเรียน และมีส่วนร่วมในการพัฒนาห้องบริหารงานโรงเรียน ให้สามารถใช้ในการบริหารงาน และการจัดประชุมได้อย่างมีประสิทธิภาพ สี่ การจัดทำเก้าอี้นั่งรับประทานอาหารในโรงอาหาร จากงบประมาณผ้าป่าของโรงเรียน ทำให้นักเรียนมีที่นั่งรับประทานอาหารที่มีความคงทน แข็งแรง นักเรียนรับประทานอาหารอย่างมีความสุขและปลอดภัย ซึ่งจากการนำเสนอตามกรอบการประเมินสัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติงาน ในหน้าที่ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในระยะเวลาหนึ่งปี ตามตัวชี้วัดทั้งหมด สิบ ตัวชี้วัด ดังที่ได้กล่าวไปข้างต้นนั้น การบริหารสถานศึกษาของผู้อำนวยการโรงเรียน เป็นไปอย่างมีทิศทาง ตามหลักการแบบแผนทางราชการ ตลอดจนมีความก้าวหน้า พัฒนาอย่างต่อเนื่องเป็นลำดับ โดยเห็นความแตกต่าง ทั้งการเปลี่ยนแปลงในด้านการปรับปรุงอาคารสถานที่ การจัดการเรียนการสอน การบริหารจัดการที่มีคุณภาพ เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความสามารถ ประสบการณ์จากตำรา จากสื่อการเรียนรู้ จากแหล่งเรียนรู้ ทั้งในและภายนอกสถานศึกษาแห่งนี้ โดยการนำของนายทัพเทพพิทักษ์ไหมทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกะวัน ขอขอบคุณค่ะ